ว่าโรฮานน่ะกำลังจะแต่งงานกับชีล่า เพราะว่าคาจารีมีลูกเองไม่ได้ และเขาต้องการให้ชีล่ามีลูก เขาอยากจะมีทายาททันทีที่ชีล่ามีลูกให้เขา เขาก็จะไล่ชีล่าออกจากบ้านทันที ชีล่าจะไม่มีสามี ไม่มีคนรัก ไม่มีลูก นี่คืออนาคตที่จะเกิดขึ้นกับชีล่า ถามจริงเถอะว่ายอมรับกันได้หรือเปล่าล่ะ ถ้าชีล่าจะต้องเจออะไรแบบนั้นน่ะ
สาริตา ฉันปฏิเสธไม่แต่งงานกับเธอ ฉันบอกปัดเธอไป แล้วเธอมาพูดไร้สาระแบบนี้ เธออยากจะแก้แค้นฉันสินะ
คุณคะ ฉันขอโทษด้วยค่ะ ฉันเป็นสาวใช้จริงๆ พี่ชายและพี่สะใภ้ของคุณบอกให้ฉันแสดงละคร ฉันไม่รู้ว่าพี่สะใภ้ของคุณจะทำอะไร ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงพยายามที่จะทำอะไรแบบนี้
ถ้าเธอโกหกอีกแล้วก็ ฉันจะตบหน้าเธอให้เละเลย
เฮ้ย อย่ากล้าดีมาทำร้ายเมียฉันนะ
ฉันน่ะตั้งใจไว้แล้วล่ะว่าจะตบยายนี่ เพื่อให้ไอ้สารเลวนั่นน่ะพูดความจริงออกมายังไงล่ะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ หรือว่าต้องการหลักฐานอะไรอีก พ่อคะ แม่คะ อยากจะได้หลักฐานใช่ไหมคะ ถ้าต้องการหลักฐาน หนูจะจัดให้เอง ราช คุณเอาหลักฐาน มาเปิดโปงคนพวกนี้ให้หมดเลย
นี่คือ ใบสมรสของลูกชายพวกคุณใช่ไหม ว่ายังไงล่ะป้า ครอบครัวป้าเป็นครอบครัวที่มีศีลธรรมใช่ไหม แต่ว่าลูกชายป้า พยายามที่จะทำลายชีวิตคนคนหนึ่ง ด้วยการหลอกลวงแบบนี้และมันไม่คู่ควรกับการแต่งงานด้วยซ้ำไป พวกป้าอยากจะได้ลูกหลานมากใช่ไหม เพราะเด็กคนเดียว ทุกคนถึงพยายามจะทำลายชีวิตน้องสาวของผม สมัยนี้วิทยาศาสตร์มันก้าวหน้ารู้กันแล้วใช่ไหมคนเราเนี่ยมีทางออกเสมออยู่แล้ว ถ้าอยากจะมีลูกทำไมจะต้องมาทำลายชีวิตผู้หญิงที่ไร้เดียงสาคนหนึ่งแบบนี้ คิดว่าอะไร คิดว่าน้องสาวฉันเนี่ยเป็นของเล่นที่ใครจะเล่นได้อย่างนั้นเหรอ น้องสาวฉันตั้งความหวังไว้มากแต่ว่าทุกคนพยายามจะทำลายความฝันของน้องสาวฉันแบบนี้เหรอฉันไม่ยอมหรอก
ไม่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 อย่าทำร้ายเขานะเขาไม่ผิดอะ มันเป็นความต้องการของแม่ของฉัน แม่อยากจะไล่ฉันกับโลหานออกจากบ้าน แต่ฉันกับโรฮานรักกันมาก เราก็เลยตัดสินใจว่าจะทำอะไรแบบนี้
ฉันตั้งท้องชีล่ามา9 เดือน ฉันเลี้ยงลูกฉันมาเป็นอย่างดี เพื่อมาเจออะไรแบบนี้เหรอ กำลา เราขอโทษนะ เราทำผิดจริงๆนะ ขอฉันพูดอะไรหน่อย เราจะพาชีล่าเข้าบ้านเรา ในฐานะสะใภ้เบอร์หนึ่งนะ เรานะ ก็แค่อยากจะมีหลาน นี่ฟังนะ ชีล่ากับคาจารี จะได้เป็นแม่ของเด็กทั้งคู่ เราเดินมา5 รอบแล้ว แล้วอีก2 รอบก็จบพิธี ฟังนะ ถ้าเธอยกเลิกงานนี้ มันจะไม่ดีกับชีล่าแน่ๆ เธอลองคิดดูสิ เธอว่าไหมล่ะ
ถึงแม้ว่าน้องสาวผมจะโสดไปตลอดชีวิต แต่เราจะไม่ยอมให้น้องสาวแต่งงานกับคนต่ำๆอย่างลูกป้า ไม่มีทางแน่นอน
โซฮาน ตัวนายเองน่ะก็มีเมียสองคน นายรักทั้งสองคนเท่ากัน และลูกชายฉัน โรฮานก็กำลังทำตามที่นายทำลูกสาวของนายชีล่าจะได้มีสถานที่เหมาะสมสมฐานะสะใภ้เบอร์หนึ่งของบ้านเหมือนที่กำมลาได้รับ
นี่ฟังนะไอ้เลว ถ้าแกกล้ามองตาฉันแล้วพล่ามออกมาอีกแล้วก็ ฉันไม่ยอมแน่แน่ อย่ามาชี้หน้าสามีฉัน ฉันไม่ยอม และยิ่งเป็นลูกสาวฉันฉันยิ่งไม่ยอม ฉันไหว้แล้วนะฉันขอละ พวกคุณทุกคน ออกไปจากบ้าน ของฉันตอนนี้เลย ไม่อย่างนั้นฉันจะเอาไม้กวาด ฟาดพวกแกทุกคนให้ขายหน้ากันไปทั้งหมู่บ้านเลยคอยดูสิพอแล้ว พอแล้วกำลาเราพูดมามากแล้ว แต่จำเอาไว้เลยนะ ว่าเรื่องนี้จะต้องทำลาย พวกเธอ ทุกคนอย่างแน่นอน อย่างสาสมด้วย แกอย่ามาท้าทายคนเป็นแม่อย่างฉันนะนางบ้าฉันเลี้ยงลูกฉันมาด้วยความรักของฉัน ฉันไม่ยอมให้ชีวิตลูกสาวฉันโดนทำลายแน่ ไปจากบ้านหลังนี้ซะ นี่ราช ไล่พวกมันออกไปซะ
ชีล่า
พี่คะ เรียกตำรวจเลย จับพวกมันซะ
จะออกกันไปดีๆ หรือจะให้ตำรวจลากคอออกไป
ราช ฉันจะต้องมาแก้แค้นนายแน่จำเอาไว้ให้ดี จำใส่หัวไว้
ออกไป
ชีล่า
พี่สะใภ้ พี่สะใภ้ฉันขอโทษนะที่ฉันไม่เชื่อพี่นะ ฉันเลวมากเลย ฉันละอายมากที่ไปทำร้ายพี่ให้อภัยฉันด้วยนะฉันขอโทษ
นี่ทำอะไรนะชีล่าเธอไม่ผิดสักหน่อย ไม่เป็นอะไรนะไม่เป็นไร ความรักก็แบบนี้แหละ บางทีรักใครเข้า มันก็ทำให้เราตาบอดได้นะ พี่เองก็ทำเรื่องโง่ๆทำเรื่องโง่ๆเพื่อพี่ราชของเธอมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ?
พี่สะใภ้ ถ้านั่นเป็นความรู้สึกของพี่ ก็ไม่ต้องปิดบังหรอกนะ ฉันรู้ ว่าพี่รักพี่ราชมากแค่ไหน ฉันจะพยายาม ให้พี่กับพี่ราชได้แต่งงานใหม่ และได้รักกันมากขึ้น ได้รักกับพี่ราช ได้รักกันใหม่
สาริตา แม่ บาบรี ชิล่า ชิล่า
เอาว่าไงมีอะไรเหรอ
มีอะไรเหรอ
สาริตาเป็นลมอะไม่รู้ทำไมอะ
เกิดอะไรขึ้นกับสาริตาอีกเนี่ย
เธอเป็นลมไปอะ
ไปเอาน้ำมา
มาเร็วไป
เอาโทรศัพท์มาหน่อย
เอ้ยเป็นอะไรไปเนี่ย
เรียกหมอชามามาเร็ว
เรียกเขามาโทรเลย พี่คะเมื่อกี้ยังโอเคอยู่เลยเป็นอะไรไปนะ
ฮัลโหลหมอชามานี่ราชนะครับ
เอาน้ำรดหน้า
สาริตาเป็นลมไปอะไม่ครับไม่รู้ทำไมรีบมาเลยนะ
พี่สะใภ้
พาเธอไปหาหมอเถอะเร็วเข้าเร็วเข้า
เป็นอะไรไปเนี่ย
ตื่นขึ้นมาสิสาริตา
โอ้พระเจ้า ช่วยสริตาด้วยนะ อย่าให้สริตาของฉันเป็นอะไร
ย่าคะ พี่สาริตาไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องเป็นห่วงนะไปนอนเถอะ พี่สาริตาน่ะ น่าจะเป็นลม เพราะว่าเหนื่อยล้าก็แค่นั้นเองล่ะมั้ง ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไปนอนเถอะเดี๋ยวจะเอาน้ำผลไม้มาให้นะ โอเคไหม มาค่ะ ระวังนะ
คุณราชคะรบกวนเข้ามาหน่อยค่ะ
ครับ
ฟังนะคะหมอตรวจแล้วค่ะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง
แล้วเธอเป็นลมไปได้ยังไง
จากที่เข้าใจนะคะคุณบอกว่าคุณสาริตาน่ะ เครียดมาหลายวันที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมล่ะคะ ฉะนั้นก็อย่าให้เธอเครียดเลยนะคะเพราะว่าถ้าเธอไม่เครียดอาการมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆล่ะค่ะ ดูแลเธอให้มีความสุขด้วยนะคะ ฉันบอกคุณแบบนี้เพราะว่าคุณเป็นสามีและไม่มีใครเข้าใจสริตาได้ดีกว่าคุณแน่นอนเลยล่ะค่ะ
ได้เลยครับผมจะไม่ทำให้เธอเครียดเด็ดขาดเลยครับ
หมอได้สั่งยาไว้ให้แล้วนะคะ ไปรับด้วยนะคะ
ครับ
ถ้ามีอะไรก็โทรหาหมอนะคะโอเคไหม แล้วเจอกันนะคะ
เดี๋ยวผมไปส่งนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะอยู่กับคนไข้ไปเถอะลาก่อนค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ
เธออย่าเพิ่งลุก หมอบอกว่าต้องให้เธอพักผ่อนก่อน แล้วเธอก็ห้ามเครียดเรื่องอะไรทั้งนั้นเลย เธอไม่ต้องเครียดอะไรอีกแล้วนะเข้าใจไหมชีล่า มานั่งกับสาริตาหน่อย พี่จะไปเอายามา
ได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูจัดการเอง
เดี๋ยวพี่มานะ
โอเคไหม พี่คะ ดื่มน้ำนะน้ำผลไม้ เร็วเข้า พี่สะใภ้จากวันนี้ชีวิตพี่จะเปลี่ยนไปแน่นอน ชีวิตพี่จะมีแต่ความสุขพี่พร้อมแล้วนะ อนาคตของพี่น่ะมันจะสดใส ทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน สดใสตลอดเลยนะพี่ พี่น่ะ พร้อมเตรียมใจแล้วนะ ดื่มหน่อยเร็ว
มีอะไรนั่งคนเดียวทำไม
วันนี้แม่ไม่ค่อยสบายใจ
เพราะว่าแม่มีอะไรในใจที่ระบายออกมาไม่ได้ ไปหาสลิตาเถอะ ถ้าอยากจะขอโทษเธอก็ทำซะ ไม่ต้องอายหรอกนะ แล้วแม่จะรู้สึกดีขึ้น มองผมทำไมอะ แม่ก็รู้จักผมดีนี่ อย่างน้อยก็ไปขอโทษสลิตา ตอบแทนที่สลิตาช่วยครอบครัวเราเอาไว้ ราชพูดถูก เราควรจะขอโทษสลิตานะสลิตาทนโดนเราต่อว่ามามาก เพื่อไม่ให้ชีล่าโดนหลอก เราเป็นผู้ใหญ่ เราก็ต้องหัดคิดสลิตาคิดได้รอบคอบกว่าเรามาก เดี๋ยวเราก็รู้ดี ว่าเธอช่วยเราเอาไว้ เธอห้ามเครียดเรื่องอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหม ต่อจากนี้ไปเธอไม่ต้องเครียดอีกแล้วนะ
แม่
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ หนูไม่เป็นไร
ดีเลย เธอทำได้ดีมากเลยนะที่ช่วยลูกสาวฉัน ไม่อย่างนั้นเพราะความตาบอด ลูกสาวฉันคงลำบากไปเพราะฉันเอง ฉันเป็นหนี้เธอจริงๆเลย ฉันต้องขอบคุณเธอนะ ขอบคุณมากๆจริงๆ แล้วก็ พรุ่งนี้จะเป็นวันหย่าของเธอ กับราชแล้วนี่นะ เธอ กับราชจะหย่ากัน เธอกับราชจะหย่ากัน เธอกับราชจะหย่ากัน เธอ จะจบความสัมพันธ์กับราช แต่เราไม่ยอมให้เธอ ต้องลำบากอะไรแน่นอน เชื่อฉัน ฉันจะไม่ทำให้เธอต้องลำบากใจ
หนูเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ของหนูค่ะ เพราะว่าความสุขของหนู ขึ้นอยู่กับความสุขของราช
โชคดีแล้วกัน